ดูขาแม่น้อย
ขาสวยขาใหญ่มะนาว
ขาใหญ่
ก็ปีเดียวมะนาวก็ดก
มะนาวปีเดียว รู้แล้วรู้ที่ลักขโมยข่ากับมะนาวกับกบแล้ว ให้แม่แกเข้านอนก่อนแล้วค่อยมา <laughs>
ปีกายเขาขโมยไปขายตลาด
เหรอ มีคนมาขโมยด้วยเหรอ
มีลูกตัวเองขโมย
<laughs>
วันละกระสอบปุ๋ย
จริงเหรอ
แม่ส่ง80มันส่ง50
เหรอ ตัดราคาเยอะ
แต่ราคา
<laughs> แต่ราคาแม่ตัวเอง โอ้ย จะบ้าตาย
แม่ว่าทำไมไม่เข้ามาขึ้นมาเอากบไปถามเขาก็ว่ามีคนมาส่งแล้ว
เออ อ่า ที่ไหนได้
น้องโตไปส่ง น้องโต
<laughs> น้องโต
ลูกของบ่อ
น้องโตลูกเจ้าของบ่อเอาไปส่งตลาดเรียบร้อย แม่ไม่ทันแล้ว ข่าใหญ่ โอ้ย เดี๋ยววันไหนก่อน เดี๋ยวจะมาขอแม่แกขุดไปปลูกอยู่ งามมาก
ที่ขายพันธุ์ก็มี ส่วนหนึ่งเป็นที่ขายพันธุ์
เนี่ย
พันธุ์มันอ่ะพันธุ์คาใหญ่ด้วยนี่ขาขาว
โอ้ยังใหญ่ขุดหัวที่ว่าขุดหัวมันไปนึ่งไปอะไรใช่ไหม
ปลูกปีใหม่นี่ยัง ไปทำพริกแกงก็ไปทำพริกแกงหัวใหญ่หัวขาวหัวแก่มันทำพริกแกง
ไปลวกนะเออ แม่แกแม่ค้าเก่า แกขายของมาทุกอย่างแล้ว แม่น้อย
กล้วยหอมทองก็มีหอมทองพันธุ์ก็มีหอมทอง
อืม อืม
หน่อไม้กิมซุงก็มี
คุณอ่ะ
หน่อไม้ก็มีทั้งปี
<laughs> มีทุกอย่างนะคะ เมื่อก่อนเพาะพันไม้ขายด้วย เออ ผักสวนครัวก็มี
เบี้ยประกอบก็มี เขาสั่งอะไรได้หมด